อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสอง นะคะ คณิตศาสตร์ ปสาม เล่มสอง บทที่ สิบสาม การบวกลบคูณหารระคน เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความรู้สึกเชิงจำนวนเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนค่ะ ซึ่งจะเป็นการเปรียบเทียบประโยคสัญลักษณ์นะคะ โดยจะให้เราเปรียบเทียบแล้วเราก็เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ อ่ะ นี่คือมากกว่านะคะ อันนี้น้อยกว่า อันนี้ก็คือเท่ากับ มีเทคนิคการคิดนะคะ ก็คือว่าสังเกตดีๆ โจทย์เหล่านี้ไม่ต้องคำนวณ คือเราไม่จำเป็นจะต้องหาผลลัพธ์ออกมาทั้งสองข้างนะคะ ไม่จำเป็น ให้เราดูลักษณะของประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นในวงเล็บ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บวก เก้าร้อย ค่ะ ลบออกด้วย แปดร้อย ฝั่งขวาก็จะเป็นในวงเล็บ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บวก เก้าร้อย เช่นกัน แล้วก็ลบออกด้วย สองร้อย นะคะ สิ่งที่มีเหมือนกันในข้อนี้ก็คือมี เจ็ดร้อยหกสิบแปด บวก เก้าร้อย ในวงเล็บที่เหมือนกันนะคะ อ่ะ จำนวนที่เหมือนกัน หากลบออกด้วยจำนวนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่าค่ะ ทีนี้สิ่งที่ไม่เหมือนกันในข้อนี้นะคะ ก็คือ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะลบออก แปดร้อย ฝั่งขวาจะลบออก สองร้อย ค่ะ จำนวนที่เข้ากันลบออกด้วยจำนวนที่มากกว่าจะมีค่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราจะใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองสังเกตดีๆนะคะว่าเรามีสิ่งที่เหมือนกันก็คือมี หนึ่งหมื่น เหมือนกันค่ะ อ่ะ แต่ทีนี้ในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บสังเกตนะคะว่า แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก ห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนฝั่งขวา ห้าร้อยสี่สิบสอง บวก แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในวงเล็บนะคะ ถ้าหากว่าเราหาผลลัพธ์ออกมาก็จะมีค่าเท่ากัน เพราะว่าสองตัวนี้เราแค่สลับตำแหน่งกันเห็นไหมคะ แค่สลับที่กัน แปลว่าจำนวนที่เท่ากัน หมายถึงเลข หนึ่งหมื่น เนี่ยค่ะ ลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากัน หมายถึงตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนี้ค่ะ จะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ สังเกตว่าเรามีจำนวนที่เหมือนกันในวงเล็บก็คือ สี่ร้อยคูณห้า นะคะ แล้วก็จะมีจำนวนที่แตกต่างกันก็คือในฝั่งซ้ายจะลบออกด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แต่ฝั่งขวาบวกเข้าด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า การที่ลบออกก็จะมีค่าน้อยกว่าบวกเข้าไปนะคะ แสดงว่าประโยคสัญลักษณ์ในฝั่งซ้ายจะมีค่าน้อยกว่าประโยคสัญลักษณ์ในฝั่งขวาค่ะ เติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ สิ่งที่เรามีเหมือนกันในข้อนี้นะคะ ก็คือมี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เหมือนกันค่ะ อ่ะ เราก็บวกเข้าไปเหมือนกัน แต่สิ่งที่เรามีต่างกันค่ะ ก็คือจำนวนในวงเล็บค่ะ สังเกตว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นการคูณใช่ไหมคะ การคูณเนี่ยจำนวนก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะ ก็จะเพิ่ม เมื่อเพิ่มแล้วมันก็จะทำให้มากขึ้นใช่ไหมคะ ต่อไปในฝั่งขวา การหารจะทำให้น้อยลงนะคะ พอน้อยลงก็จะมีค่าน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่ามากบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ค่านั้นก็จะมากกว่าอีกจำนวนหนึ่งที่เปรียบเทียบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสี่ให้ตอบว่ามากกว่าค่ะ เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไป ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สังเกตว่าสิ่งที่เรามีเหมือนกันนะคะ ก็คือ หกร้อยเก้าสิบ บวก สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ในวงเล็บเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือข้างนอกวงเล็บในฝั่งซ้ายจะลบออก แปด แต่ในฝั่งขวาหาร แปด อ่ะ การลบออกเนี่ยผลลัพธ์จะมากกว่าการหารนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ในจำนวนที่เท่ากันหากจำนวนฝ่ายหนึ่งลบออกแต่จำนวนอีกฝ่ายหนึ่งหารนะคะ จำนวนที่ลบออกก็จะมีค่ามากกว่าให้เติมเครื่องหมายมากกว่าลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ มีจำนวนที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ เก้าสิบ เนาะ อ่ะ คูณด้วย เก้าสิบ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในวงเล็บที่มีเหมือนกันเลยก็คือ สองร้อย ใช่ไหมคะ มี สองร้อย เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือในฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ ในวงเล็บเนี่ยบวกด้วย เก้าสิบเก้า แต่ฝั่งขวาบวกด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แสดงว่าหากนำจำนวนในวงเล็บบวกกันในแต่ละฝั่ง ฝั่งซ้ายนะคะจะได้น้อยกว่าฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาจะได้มาก เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าคูณด้วยจำนวนที่เท่ากัน ค่าของจำนวนนั้นก็จะน้อยกว่าอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่หกเราจะใส่เครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ แปดสิบแปด ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะ แล้วก็ ดูจำนวนในวงเล็บนะคะ จำนวนในวงเล็บฝั่งซ้ายนะคะ เจ็ดร้อย ลบออกด้วย สองร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ว่าฝั่งขวา เจ็ดร้อย ลบออกด้วย หกร้อยเก้าสิบแปด จำนวนที่เท่ากันลบออกด้วยจำนวนที่น้อยกว่าจะมีค่ามากนะคะ อ่ะ อันนี้จะมีค่ามาก ส่วนฝั่งขวาในวงเล็บจะมีค่าน้อยนะคะ และ เราก็คูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจำนวนที่มีค่ามากคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันแล้ว ค่าก็จะยังคงมากอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เติมเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ สองพัน หารด้วยห้า ลบหนึ่งร้อย แต่ในฝั่งขวา สองพัน คูณด้วยห้า ลบด้วยหนึ่งร้อย อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือลบออกหนึ่งร้อย เท่าๆกันทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ว่าในวงเล็บค่ะ ในวงเล็บสังเกตนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ย สองพัน หารด้วยห้า การหาร ค่าของมันก็จะน้อยลงอยู่แล้วค่ะ แต่ในฝั่งขวาค่ะ สองพัน คูณด้วยห้า การคูณขึ้น ค่าก็จะมากค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยกว่าลบออกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ยังไงค่าก็จะน้อยกว่าอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เราเติมเครื่องหมายน้อยกว่าลงไปค่ะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ สังเกตไหมคะว่าเรา มีจำนวนที่เหมือนกันเลย ก็คือ เก้าร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็ในวงเล็บของเรานะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหมือนกันเช่นกันค่ะ อ่ะ ทีนี้ สิ่งที่เรามีเหมือนกันอีกหนึ่งอย่างก็คือ บวกเข้า เห็นไหมคะ แสดงว่าจำนวนในข้อนี้ให้เราเติมเครื่องหมายเท่ากันค่ะ ต่อไปข้อที่สิบค่ะ อ่ะ สังเกตค่ะ ข้อนี้ให้เราสังเกตเครื่องหมายเชื่อมนะคะ ก็คือคูณ เห็นไหมคะ ฝั่งซ้ายคูณด้วยหนึ่งค่ะ ฝั่งขวาคูณด้วยศูนย์ จำนวนใดๆก็ตามค่ะ ที่คูณด้วยศูนย์ ค่าของฝั่งนั้นก็จะเป็นศูนย์ค่ะ จำนวนใดก็ตามที่คูณด้วยหนึ่ง ค่าฝั่งนั้นก็จะมีค่าเท่าเดิม เพราะฉะนั้นจำนวนที่คูณด้วยหนึ่งย่อมมากกว่าจำนวนที่คูณด้วยศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเครื่องหมายมากกว่านั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะในข้อที่หนึ่งใหญ่แล้วเราไปดูกันในข้อที่สองใหญ่ค่ะ ข้อที่สองใหญ่นะคะ ให้เติมตัวเลขแสดงจำนวน ซึ่งการตอบนะคะมีหลากหลายให้เราเลือกเพียงคำตอบเดียว อ่ะทีนี้ ดูในข้อที่หนึ่งค่ะ สิ่งที่มีเหมือนกันก็คือห้า ห้าร้อยบวกเจ็ดร้อยเหมือนกันเนาะ อ่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายลบเหมือนกันด้วยเห็นไหมคะ แต่เงื่อนไขก็คือฝั่งซ้ายต้องมากกว่าฝั่งขวา ในเมื่อฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา แสดงว่าฝั่งขวาน้อยกว่าฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ อ่ะ เพราะฉะนั้น การที่จะให้ฝั่งขวาน้อยกว่าฝั่งซ้าย ตัวเลขที่จะต้องเติมลงไปในช่องนี้ เลขที่เอามาลบ ต้องเป็นเลข ที่มากกว่าสี่ร้อยค่ะ เป็นเลขที่มากกว่าสี่ร้อย อ่ะ เราเลือกอะไรก็ได้ที่มากกว่า สี่ร้อย ค่ะ ทีนี้ก็เราเลือกเป็นเลข เจ็ดร้อย ก็ได้ค่ะ เติมลงไป มากกว่า สี่ร้อย แต่ก็ต้องไม่เกิน พัน พันสองร้อย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในวงเล็บหน้าของเราเนี่ยบวกกันเนี่ยมันจะได้ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ สิ่งที่เรามีเหมือนกันเลยคือ หนึ่งหมื่น ค่ะ แล้วเขาบอกว่าฝั่งซ้ายเนี่ยน้อยกว่าฝั่งขวา เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะต้องเอามาเติม เอามาเติมในวงเล็บนี้นะคะ เลขนี้จะต้องน้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะไรก็ได้ขอแค่น้อยกว่า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แล้วแต่เรา เราเติม สี่ร้อย ก็ได้ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ สิ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือ ห้าร้อยหกสิบแปด คูณ แปด เหมือนกันเนาะ และเขาบอกว่ามันเท่ากันด้วยนะ สองฝั่งเนี่ย แปลว่าเลขที่เติมอ่ะ ต้องเป็นเลขเดียวกันใช่ไหมคะ อ่ะ ก็เติมลงไปอะไรก็ได้เนาะ ขอให้เป็นเลขเดียวกันเนาะ ก็คืออาจจะเป็น สองร้อยยี่สิบ ก็ได้ค่ะ อ่ะ เติมลงไปเลย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าฝั่งซ้ายน้อยกว่าฝั่งขวา ไม่มีเลขอะไรเหมือนกันเลย แต่ว่าเนื่องจากว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยคูณด้วยศูนย์เนาะ ตรงนี้ เออ ผลลัพธ์มันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยผลลัพธ์เท่าเดิมคือ สองร้อยสามสิบสี่ ทีนี้ เราก็เขียนเลขอะไรก็ได้เนาะ เพราะยังไงฝั่งซ้ายก็น้อยกว่าฝั่งขวาอยู่ดีค่ะ แต่ถ้าให้แบบเซฟเซฟเลยอ่ะ ควรที่เป็นเลขเดียวกันเนาะ หนึ่งร้อยก็ได้ค่ะ หรือสองร้อย แล้วแต่ค่ะ ขอให้เป็นเลขเดียวกัน ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ สิ่งที่มีเหมือนกันนะคะ ในข้อนี้ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนาะ ที่มีเหมือนกัน อยู่ในวงเล็บเหมือนกันด้วยนะ แล้วก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ที่บวกกันอยู่นอกวงเล็บ ทีนี้เครื่องหมายเปรียบเทียบนี่คือเป็นเครื่องหมายมากกว่าเห็นไหมคะ แสดงว่าตัวเลขที่เราจะต้องเติมในฝั่งซ้าย ในฝั่งขวาเนี่ย ต้องเป็นเลขที่มากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ เพราะว่าการลบออกด้วยจำนวนที่มากกว่าผลลัพธ์ก็จะมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่าฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา แสดงว่าฝั่งขวาน้อยกว่าฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ เลขที่มากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ก็อาจจะเป็น หกร้อย ก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ